สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี รถขวัญใจวัยรุ่นมานำเสนอกันนะครับ ที่เห็นในคลิปนี้เป็น Yamaha Xmax นะครับ Xmax สามร้อย นะครับ อันนี้เป็นรถปีแรกๆนะ ที่ตัว Yamaha Xmax นำเข้ามาจำหน่ายนะ ผลิตมาจำหน่ายประกอบในประเทศนะครับ อันนี้รถปีในเล่มรุ่นรุ่นปีคศในเล่มเนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ แต่คันนี้เป็นรถเจ้าของเดียวมือเดียวในเล่มนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ ก็ ปี สิบเจ็ด เนาะ สองพันสิบเจ็ด อันนี้ปีอะไร ก็ผ่านร้อนผ่านน้ำมาก็หลายปีนะ แต่ <laughs> สภาพผมให้ดูสภาพภายนอกรอบคันก่อนแล้วกัน ผมต้องบอกว่ารถเนี่ยเจ้าของ พอเป็นเจ้าของเดียวเนี่ย การดูแลเนี่ย การรักษาเนี่ย ดีเลยนะครับ ที่บอกว่าดีคือสภาพรถเนี่ย เห็นไหมครับ เพื่อนๆว่าสภาพกริบมาก เนี่ยแม้กระทั่งยางเนี่ย ยางยังสวย เนี่ยล้อเลยครับ นะครับ สภาพดีอ่ะ ดีมากๆนะครับ ซึ่งต่างกับเลขไมล์ เดี๋ยวผมค่อยบอกอีกทีแล้วกัน ว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ แต่ให้ดูสภาพก่อนนะครับ ก็ใส่ของแต่งมาบ้างนะครับ หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ ปั๊มนิชชินพร้อมขาจานเบรกจานโต ล้อทำสีแดง รถทำสีเทาลัมโบนะครับ แล้วก็ปั๊มคู่บนของคุณหน้าคุณตาก็ T-Max นี่แหละ <laughs> ใส่ปั๊ม T-Max มาแล้ว เป็นแบมโบ จากโรงงานนะครับ กระจกมองข้างปลายแฮนด์ นะครับ รถสวยมากนะครับ ท่อน้ำนะครับ นี่ใส่เป็นท่อซิ่งแล้ว มีกาตัวนี้ คอเป็นสแตนเลส นะครับ ปั๊มหลังเป็นแบมโบ โช้คหลังโอลีนนะครับ โช้คแท้นะ ท่อเป็นท่อผ่าหมกนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะ หกขวเก้าเก้าแปด ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแต่งแบบสีสโมกนะครับ นี่ผมให้ดูสภาพก่อนนะครับ รถสวย นี่ฝาครอบกรองแต่งนะครับ แล้วก็แคร้งเครื่อง ก็ทำ พ่นสีใหม่ทำให้มันสวยงามเนาะ ตามแบบฉบับ Xmax ที่เขาแต่งกัน <laughs> วัยรุ่นไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ เครื่องนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเครื่องเนี่ยผมแจ้งอีกทีนะ ให้ดูก่อนนะว่าแห้งๆนะ สะอาดสะอาดแห้งๆนะครับ ใต้ท้อง นะครับ อันนี้ให้ดูสภาพ รอบคันก่อน นี่ไฟเลี้ยว เป็นสโมกไฟหน้ามีแลบเป็น นี่ผมขอรับสายนี้ก่อนนะ พอดีลูกค้าโทรมา เดี๋ยวต่อคลิปให้ครับ โอเค มาต่อกันครับ พอดีลูกค้า มา ก็เลยต้องไปคุยกับลูกค้าก่อน <laughs> ก็คืออย่างที่บอกครับ สภาพก็อ่า ค่อนข้างที่จะ ใหม่เกิน เลขใหม่ <laughs> สติกเกอร์ยังใหม่อยู่เลยนะ เนี่ยพลาสติกดำด้านในนี่ยังสวยอยู่เลย นะครับ อ่ะเอามาดูเลข มาดูเรื่องของ เลขไมล์กัน นี่กุญแจ หุ้มมาอย่างดี นะครับ แล้วก็ อ่าเอ้ยข้างนี้มันต้องเปิดนี่เดี๋ยวกันนะ เอ๊ะงง หลายคันแล้วก็งง น้ำมัน โอเค นี่นะครับ เก๊ะ มีช่อง power outlet ให้ ข้างในก็สะอาดสะอาด ใต้เบาะนะครับ เบาะก็มีปาดมานะ นี่ จากร้านไหนก็ไม่รู้ มีไว้ขี่ไม่ได้มีไว้คุย <laughs> สโลแกนเขา โช้คใต้เบาะก็สมบูรณ์นะ เบาะสวยนะครับ เบาะสวย ภาษีหกแปดกุมภาหมดแล้ว จะไปต่อให้ <laughs> แล้วก็ให้ดูครับ รถ เจ้าของเดียวนะครับ นี่ ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ จดทะเบียนเมื่อปีสองห้าหกหนึ่ง ลำดับที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตปิดชื่อเจ้าของ อือฮึแล้วคราวนี้มาดูกันว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ปื๊ด จะได้ แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสามกิโลนะครับ ไฟ เอ บี เอส ติดปกตินะครับ ทำงานได้ปกติ อันนี้มีใส่กระจกมาได้มาด้วยนะ กระจกมุมมอง กระจกกว้างๆหน่อย แล้วก็กระจกตรงนี้ก็เป็นกระจกแต่งนะ คันนี้ อ่ามีสปอตไลท์มาด้วยนะ นี่ สปอตไลท์มีสองสีนะ นี่กระพริบได้ โหซ่อนอยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับ ขาวเหลืองอีกจังหวะหนึ่งแล้วก็ ขาวเหลืองแล้วก็เป็นกระพริบนี่โหมี strobe เลยสวยดีสวยดี แล้วก็ทำสวิตช์ตัดไฟหน้าด้วย จะอยู่ด้าน ในเก๊ะนี้นะครับ สวิตช์ตัดไฟหน้าเขามีสองตัว อืม คันนี้ต้องบอกว่า เพิ่ง overhaul เครื่องมาใหม่นะครับ คือรถแปดหมื่นกว่ากิโลแล้วอ่ะ มันก็นะ <laughs> ถ้าเป็นเครื่องเดิมก็ ผมว่าก็ไม่ work เท่าไหร่นะ นี่เจ้าของเพิ่งทำมาเมื่อวันที่ยี่ ว่าลายมือ ยี่สิบเอ็ดป่ะ เดือนหกปีหกแปดเนาะ นะครับ ทำมาทั้งหมดเนี่ยสามบิล ต้องบอกว่า ทำเยอะนะ โอ้สี่บิลเลยเนี่ย <laughs> ทำเยอะมาก นะครับนี่หัวฉีดก็เปลี่ยน โอ้ทำเยอะนะครับ เนี่ย overhaul เครื่องท่อนบนโอ้ลายมืออ่านยากมาก ลายมือนี่อ่านยากมากอะพยายามอ่านนะ แต่ก็เห็นตัวเลขก็ชัดเจนนะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะ ทำไป สามหมื่นห้าพันหกร้อย เก้าร้อยหกสิบ บาท คุณว่า ทำเฉพาะเครื่องนะ ต้องบอกแบบนี้นะ เครื่องของเหลว น้ำยาซีล ลูกกำลังอัด เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนลูกด้วยนะ ใส่ลูกอินโด ผมก็ไม่แน่ใจแล้วลูกอินโดเป็นยังไง <laughs> เพราะว่า Xmax เนี่ยไม่ได้ถนัดเลยนะครับ นะทำจากร้านดังอยู่นะ เห็นเขาพูดว่าทำจากนี่ แจ็ค นี่ครับ ร้านแจ็ค ภาษาอังกฤษผมก็เก่งเก่ง <laughs> เพิ่งทำมานะครับ ก็ยังมี warranty ในส่วนของที่ทำเครื่องมาอยู่นะครับ ไฟท้ายนี่สวยนะ มันเป็นแบบรมดำนะ แล้วก็สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยดีกว่า เครื่องสดๆนะครับ นี่ติดเรียบร้อย นะครับ ไล่ข้างมาเหมือนกันนะ open นะคันนี้ อ่าโอ้ย traction ทำงาน ต้องเปิดปิด traction ก่อน ปิดตรงไหนแล้ววะเนี่ย Xmax เนี่ย ขายรถหลายคันก็จำไม่ค่อยจะได้หรอก อ่า เนี่ย เครื่อง ควันไม่มีไหลนะ ท่อผ่ามานะครับ ดับเลยดีกว่า เหม็นควัน เนาะ โอ้ย ลืมลืมลืม เดี๋ยว สตาร์ททีแล้วกันนะ จะเปิดไฟให้ดูไม่ใช่หรอก อ่า ไฟหน้า โอเค เอาต่อไลท์มา อ่า ผมชอบไฟ กระพริบ <laughs> นี่ มีสปอตไลท์ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ นี่ นี่เปิดแบบเต็มนะ ไฟหน้าเปิดปิดได้นะครับ ทำตัวสวิตช์มาเรียบร้อยแล้ว ไฟซิ่ง ไฟซิ่ง นี่ โอ้ นี่เสียง นี่เสียงเครื่องนะ เงียบๆ ขุดให้ฟัง โอเค นี่เสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆ มา ราคากันบ้างเนี่ย คันนี้ได้ สภาพนะ แล้วก็เพิ่งทำมา สามหมื่น กว่าบาทนะ รุ่นนี้จริงๆอ่ะปีสิบเจ็ดเนี่ยในตลาดขายกันอยู่ประมาณสัก ผมตีไปสัก เก้าหมื่น นะ เก้าหมื่น บวกลบนะ ราคาในตลาดนะ รถเดิมๆ รถแต่งอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็บวกลบกันไป คันนี้ก็เป็นรถแต่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีจาน มีปั๊มหน้านิชชิน มีปั๊มบนทีแม็ก มีโช้คหลังโอลิน มีท่อผ่า มีไล่ข้าง มีไฟท้าย มีกระจก มีสปอตไลท์ นะครับ มีครอบกอง นะครับ แล้วก็เครื่องเพิ่งจะทำมา เพิ่งจะโอเวอร์ฮอลมา เพราะฉะนั้นใช้ได้อีกยาวๆนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะ ผมเปิดขายนะ อยู่ที่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ กับ Xmax สามร้อย คันนี้ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ผมบอกให้เลยว่าแรงขับสนุกแน่นอน แล้วสภาพเนี่ยผมบอกให้เลยนะว่าสภาพดีจริงๆคันนี้นะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ชุดสีสนิทหมดนะครับ นี่ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะ นี่ คือรถสะอาดมากอะรถดูเลขไมล์ไม่น่าถึง แปดหมื่นนะ รถสภาพไม่น่าถึง แปดหมื่นนะ อืม แต่นั่นแหละ เราขายความจริงนะ รถเพิ่งจะ service มาด้วยนะครับ โช้คก็หลายตังค์แล้วนะ นี่ เครื่องนี้ก็ นี่สะอาดสะอ้านนะ ล้างมา คือเจ้าของดูแลดีแหละ ผมบอกให้เลย คันนี้สภาพนี้นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ